ด่วนประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ประวิตรขึ้นรักษาการแทนคุณผู้ชมครับล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับรับคำร้องฮะมติสี่อ่ามติห้าต่อสี่นะครับก็คือรับคำร้องที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยยื่นไปถึงท่านประธานสภาก็คือท่านชวนหลีกภัยนะครับแล้วท่านชวนก็ยื่นต่อศาลนะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะฮะตอนนี้รับคำร้องแล้วนะครับก็เป็นไปตามคาดนี่แหละแต่ว่าประเด็นก็คือว่าผลการวินิจฉัยเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นนะครับซึ่งมันน่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งคาดว่าจริงๆหลายสื่อหลายสำนักก็คาดการณ์ว่าไม่น่าจะเกินเหนือที่สองอาทิตย์เนี่ยก็น่าจะมีผลคำตัดสินออกมาแล้วนะครับคือตอนนี้เองเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้นะฮะว่าผลตัดสินจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าคือเมื่อมีมติรับคำร้องแล้วเนี่ยหมายความว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นนายกนะครับเพราะเพราะฉะนั้นตอนนี้วินาทีนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกแล้วนะครับแล้วหลายคนก็สงสัยพอพลเอกประยุทธ์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วใครจะมาเป็นนายกต่อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าตามหลักการแล้วนะฮะรองนายกที่เป็นรองนายกระดับหนึ่งเนี่ยก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวแทนก่อนนะครับเหมือนรักษาการแทนก่อนนะฮะก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็เริ่มจะมีความหวังขึ้นมานะครับเพราะศาลรับคำร้องแล้วแต่สุดท้ายนะฮะมันก็ยังอยู่ที่คำวินิจฉัยของศาลว่าสรุปแล้วเขาจะตัดสินยังไงสำหรับการดำรงตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะฮะว่า นายกจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งเกินแปดปีได้นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะนับตั้งแต่ตอนไหนเท่านั้นเองนะฮะไอ้แปดปีเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตอนไหนแต่ คือหลายสื่อก็คาดการณ์กันไว้ว่าเฮ้ย ถ้ามันมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันตามที่พระบรมราชโองการยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งตอนนี้เองมันก็ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ แหมมันพูดยากครับต้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะยังไงก็รอกันผมว่าไม่น่าไม่น่านานนะครับน่าจะไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แหละก็รอลุ้นกันนะครับแต่ว่าตอนนี้พลเอกประวิตรฮะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนะครับทุกคนคิดยังไงฮะคิดว่า ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะ